ลายผ้าวาดลายใหม่ค่ะ ตัวนี้ผ้าเป็นผ้าวาดนะคะ เป็นวาดเครื่องเพี่บอกแล้วข้อดีของผ้าวาดเครื่องก็คือเส้นมันจะคมนะ เส้นจะคมแล้วก็มันจะมีความสม่ำเสมอของสี มันจะต่างกับผ้าวาดมือตรงไหนผ้าวาดมือมันจะมีความเป็น limited คือวาดทีละผืนทำทีละผืน มันได้ feel คนที่แบบว่าชอบของที่แบบมีชิ้นเดียว แต่อันนี้วาดเครื่องนะคะ ก็ข้อดีที่สุดของมันก็คือราคาถูกกว่านะคะ ราคาถูกกว่า แต่เราจะได้ลายของผ้าวาดสวยๆนะคะ ลายมันสวยไม่ซ้ำใครนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นลายนกยูงนะคะ แล้วก็ตรง ตัวผ้าจะเป็นคล้ายๆรูป อะไรนะ เป็นคล้ายๆเป็นราชวังอะไรสักอย่างหนึ่งนะ สวยมากเลยนะคะ ลายนี้เป็นลายผ้าวาดลายใหม่นะคะ ก็ไปใส่กับเสื้อบ้าบาเสื้อยะหยาได้เลยนะคะตัวนี้ไปใส่กับเสื้อบ้าบาสีชมพูบานเย็นก็ได้สีแดงก็ได้นะคะ สวยค่ะ ราคา 250 ผ้ากว้าง 2 เมตรนะคะ สีแรกเลยนะ เป็นสีกรมนะคะ สีกรม ต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นสีโอรสนะคะ แต่ว่าตรงก้นจะเป็นนกยูงสีฟ้า เวลาตัดนะคะ เวลาตัดถ้าเราไม่เอาไปเย็บนุ่งธรรมดานะ เวลาตัดเราเอานกยูงไว้อย่างนี้ก็สวยค่ะ เนี่ย อย่างนี้เลย นกยูงสวยมากๆนะคะ 250 บาทเท่านั้น นกยูงสีฟ้านะตัวนี้ ต่อไปนะคะเป็นสีชมพูนูดนะคะ นกยูงจะเป็นสีม่วงนะคะ ตรงตัวผ้าตรงพระราชวังนะ จะเป็น สีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ นกยูงจะเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็พื้นจะดำส่วนตัวผ้านะคะ จะเป็นสีครีม ดูค่ะ เป็นนกยูงกับพระราชวังนะ สวยมากเลย เป็นผ้าวาดนะคะ วาดเครื่อง ต่อไปนะคะ สีแดง สีแดงแล้วตรงก้นเป็นนกยูงสีเขียว สวยทุกสีเลยค่ะ สั่งได้เลยไม่ซ้ำใครนะคะผ้า ต่อไปนะคะ เป็นนกยูงสีม่วงพื้นจะเป็นแดงนะคะ แล้วก็ตรงตัวผ้าจะเป็นสีขาวนะ ตัวนี้ไปนุ่งเป็น ตรงนี้เป็นผ้าวาดเราสามารถใส่กับเสื้อย่าหยาบ้าบาสีแดงก็ได้นะคะ ใส่ให้เข้ากับดอกผ้านะคะ ให้เข้ากับสีนกยูงก็ได้ ต่อไปนะคะ เป็นสีเขียวนกยูงสีม่วงจ้ะ ต่อไปนะคะเป็นตัวนี้เป็นสีดำนะ เป็นสีดำนะคะ ตัวผ้าเป็นสีดำ แล้วนกยูงจะเป็นสีแดงนะคะ สวยมากเลยดูค่ะ เป็นผ้าวาดลายใหม่นะคะ สวยมาก 250 บาทเท่านั้นนะคะ ดู EP ก่อนสั่งดู EP ตรงนี้เลย2EP ตัวแดงๆนะคะ ดู EP แล้วก็สั่งสีนะคะ ร้านเราอยู่ที่จังหวัดตรังอำเภอห้วยยอดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ